ได้โอเคงั้นเดี๋ยวเข้าสู่ช่วงต่อไปกันจะเป็นกองทุนกองใจนะครับก็วันนี้เป้ก็จะมาอัปเดตกันว่ามิถุนาเราต้องมองอะไรกันบ้างนะครับสวัสดีครับเป้
สวัสดีครับพี่มนชัย ครับ
นะ
ก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นโลกเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ก็เหวี่ยงแรงเพราะคุณทรัมป์อีกแล้วนะ ตอนแรกนึกว่าตัว Tariff War จะจบแล้ว ค
เอุอ
ณทรัมป์บอกยังมีต่อภาค 2นะฮะทีนี้เรามาดูกันนะฮะว่าเดือนมิถุนายนที่กำลังจะถึงเนี่ยมีปัจจัยอะไรบ้างนะฮะที่ต้องติดตามนะฮะ
อืม
อันแรกเลยผมมองว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดเลยคือประชุม G7 ที่แคนาดานะที่อัลเบอร์ตาอันนี้เนี่ย
อืม
15-17 ซึ่งแน่นอนว่าหลายประเทศที่ไปเจรจาภาษีกับทรัมป์ในช่วงของต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย คุณทรัมป์ก็เหมือนว่าปัดไปนี่หมดเลย G7 นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางของพวกญี่ปุ่นหรือว่าทางฝั่งเราเนี่ย ซึ่งคุณทรัมป์ก็บอกว่าก็ว่าทีมงานของเขาแล้วกันนะทีมเศรษฐกิจเขาเนี่ยบอกว่าการขึ้นภาษีเนี่ยอาจจะเป็นแบบขึ้นเป็น regional แทนนะก็แน่นอนแหละเป็นรายประเทศคงจะดูไม่ไหว แต่ก็มีข่าวเมื่อคืนอีกที่เขาบอกว่าอะไรนะที่ศาลเทรดออกมาบอกว่านะทำไม่ถูกต้องเพราะว่าตัวของ เรียกว่าเหตุผลไม่ถูกต้องแล้วกัน
ใช่
นะไม่ได้แบบเป็นรุนแรงถึงขั้นต้องเป็น emergency ที่คุณทรัมป์ก็สู้แต่อันนี้ผมก็มองว่าทางคุณทรัมป์ก็ยังมีเขาเรียกว่าไพ่เด็ดอยู่ตรงที่ว่าแกยังคุม
อืม
Supreme Court อยู่
อืม
นะเป็นคนที่แกแต่งตั้งนั้นตรงนี้ก็ยังมองว่าเป็นความเสี่ยงอยู่นะฮะ แล้วก็ปัจจัยต่อมาเนี่ยคือเรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจ ซึ่งอันนี้เนี่ย โอเคเดือนที่ผ่านมาตัวเลขยังสวยหรูอยู่ก็ยังเป็นตัวเลขของเป็นอะไรนะ
อืม
กุมภามีนาเป็นตัวเลขที่แบบยังไม่ได้รับผลกระทบจากตัวของภาษี แต่ว่าตัวเลขที่จะออกมาเนี่ยของเดือนเมษาพฤษภาเป็นต้นไปเนี่ย จะเป็นเดือนที่รับรู้เรื่องของตัว tariff ของคุณทรัมป์แบบเกือบเต็มที่แล้วสต็อกสินค้าก็เริ่มหมดแล้ว ดังนั้นเนี่ยตัวเลขที่เริ่มไม่ค่อยสวยเนี่ยจะเริ่มออกมาในเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะฮะก็มองตรงนี้จะเป็นตัวของความเสี่ยงที่กดดันตลาดหุ้น แล้วก็ปัจจัยที่3เนี่ยคือตัวของประเทศไหนบ้างที่ยังพอมีกระสุนเพื่อจะมากระตุ้นเศรษฐกิจชดเชย ซึ่งตรงนี้ หลายๆประเทศอย่างทางของยุโรป อย่างทางของญี่ปุ่นหลายๆประเทศก็มีการประชุมแบบเรียกว่าเตรียมแผนรับมือไว้แล้วถ้าไม่สามารถเจรจาได้จะเกิดอะไรขึ้นหรืออย่างทางฝั่งจีนเองเนี่ย ก็เรียกมีว่าแล้วทาง PBOC ก็มีประชุมช่วงปลายเดือนเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเตรียมรับมือว่าถ้าสงครามการค้ามันไม่ดีขึ้นหรือคนเก็งๆกันไว้ เขาก็พร้อมที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อมาชดเชยตรงนี้เหมือนกันนะ ทีนี้ก็จะมาถึงว่า กองทุนแนะนำเนี่ยถ้ามันเป็นไปตามที่เรามองว่าความเสี่ยงตามนั้นเนี่ย เรามีกองทุนอะไรแนะนำบ้างนะฮะก็บอกว่าแบ่งเป็น3ธีมหลัก ธีมแรกก็คือตัวของกองทุนความเสี่ยงต่ำนะฮะจะเป็นตัวของตราสารหนี้ภายในประเทศ ต้องว่าดอกเบี้ยไทยเนี่ย ไม่น่าเป็นขาขึ้นได้ ไม่ว่าเป็นลงและลงเมื่อไหร่มากกว่าโอกาสขึ้นผมว่าแทบไม่มีเลย
อืม
นะดังนั้นเนี่ยก็จะมองเป็นตัวของกองทุนเปิด K ตราสารหนี้ทั่วไปนะ KFIXED A หรือว่าจะเป็นตัวของทางที่2ก็คือทางฝั่งจีนซึ่งก็เป็นตลาดที่เราก็มองว่าเป็นตลาดที่ valuation ค่อนข้างถูก
อืม
นะฮะเป็นทางของตัวจีนฮ่องกง นะก็เป็นตัว TISCO CH แล้วก็ตัวของหุ้นโลกเชิงรับ นะครับแล้วก็จะเป็นตัวของกองทุนเปิดกรุงศรี Global Dividend HFX นะ KFG DIV-A อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหุ้นโลก แต่ว่าเขา underweight ฝั่ง US overweight ฝั่งยุโรป เพราะมองว่าฝั่งยุโรปเนี่ย ตัวของ valuation ถูกกว่า มี growth potential ฝั่ง US เนี่ย valuation ค่อนข้างสูง นะฮะ ทีนี้เรามาเริ่มที่ตัวของ KFIX ก่อนฮะ กองทุนเปิด K ตราสารหนี้ชนิดผู้ลงทุนทั่วไปนะ หรือว่าชื่อย่อคือตัว KFIX-A อันนี้ก็เป็นกองทุนตราสารหนี้ระยะกลางๆนะฮะของทาง K Asset นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวของอายุตราสารเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก3ปีกว่าๆนะคือเขาอายุค่อนข้างกลางๆ ก็เหมาะสำหรับเป็นเรียกว่าจุดพักเงินหลบความผันผวนของตลาดหุ้น ถ้าใครนึกไม่ออกอยากหลบความเสี่ยง หุ้นไทยอยากรอให้ถูกกว่านี้ ผมก็มองว่าตัว KFIX-A เนี่ยเป็นทางที่ดี ถามว่าทำไมถึงไม่เลือกตราสารหนี้โลกนะ ต้องบอกว่าตราสารหนี้โลกเนี่ยตัวหลักๆก็คือตัวของ US Bond ซึ่ง US Bond เนี่ยเรามองว่า ค่อนข้างมีความเสี่ยงเรื่องของ Bond Yield นะฮะอยู่บริเวณ 4.5 ตัว 10 ปีเนี่ยผมมองว่ายังเรียกว่าอาจจะยังไม่ใช่จุด peak ยังมีลุ้นไปแบบ 4.7 4.8 ได้อยู่ นะแล้วก็ค่าเงินดอลลาร์เองตอนนี้เนี่ยก็มีโอกาสอ่อนค่าอยู่จากตามเทรนด์กราฟนะฮะดังนั้นเรามองว่าเอาชัวร์เอาปลอดภัยเนี่ยอยู่ในตัวของตราสารหนี้ภายในประเทศนะครับ นะ ส่วนทางฝั่งจีนเนี่ยเราก็มองว่าทางของ H share เนี่ย TISCO CH อันนี้เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า เรามองว่าตลาดฝั่งกลุ่ม tech จีนเนี่ยเรื่องของ valuation อะไรพวกนี้เนี่ยยังค่อนข้างดูน่าสนใจกว่าตัวจีนแผ่นดินใหญ่ จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยผมมองว่าถ้าจะมาเนี่ยอาจจะต้องเป็นครึ่งหลังของปี รอให้ทางการจีนเนี่ยมีการประกาศพวกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศออกมาก่อน ถึงจังหวะนั้นเนี่ยค่อยกลับมาที่ตัวของจีนแผ่นดินใหญ่ จังหวะนี้เนี่ยตัว tech จีนที่มี growth และมี valuation ที่ค่อนข้างต่ำเนี่ยยังเป็นจุดที่น่าสนใจนะฮะ แล้วก็สำหรับตัว กองทุนที่เป็นตัว global เนี่ยตัวกองทุนเปิดกรุงศรี global dividend HFX เนี่ย KFGDV-A เนี่ย อันนี้เป็นของทางกองทุนกรุงศรีนะกองแม่คือตัวของ Fidelity นะก็อันนี้ก็ป้องกันความเสี่ยงเต็มจำนวน แล้วก็ลงทุนในหุ้นโลก ถ้าเราดูในตัวของตารางเนี่ยเห็นว่า กองทุนเนี่ยมีสัดส่วนลงทุนใน United States เนี่ย 24%แต่ benchmark เขาเนี่ย 63% คือ underweight US ค่อนข้างเยอะมากนะฮะ แล้วก็ overweight ในส่วนของยุโรปแทนไม่ว่าจะเป็น UK ฝรั่งเศส เยอรมนีในพวกนี้นะครับ ถ้าเราดูในหน้าหุ้นเนี่ยก็เห็นว่าเป็นพวกกลุ่มอย่างเช่นตัว Unilever อย่างตัวของ Deutsche Börse นะ
อืม
ตัวของ Roche แล้วก็ตัวของ TSMC ก็คือถึงแม้ว่าชื่อเขาจะเป็นตัวปันผลเนี่ย แต่ว่าไส้ในของเขาเนี่ยมีทั้งที่เป็นตัวของ growth ที่เป็น quality อยู่ด้วย ดังนั้นถือว่าเป็นกองทุนที่ค่อนข้าง balance ครับอันนี้
อืม โอเคได้อันนี้ก็เป็นตัวเลือกนะครับเพราะว่าช่วงนี้ต้องยอมรับว่าความผันผวนจากคุณทรัมป์เนี่ยยังไม่หมดนะน่าจะมีต่อเนื่องสำหรับเดือนหน้าด้วยเหมือนกันนะครับโอเคได้ขอบคุณเต้ครับอัปเดตกันวันนี้สวัสดีครับ
อืม ครับผม ขอบคุณครับ